สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำชุบหยำมะอึกกัน อันดับแรกเราก็เตรียมวัตถุดิบนะคะ จะนี้ใส่เป็นอ่าหัวหอมแล้วก็กระเทียม ของเราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ แล้วแต่ว่าบางคนจะหั่นกับเคียง แต่ว่าเราก็จะชอบแบบหั่นกับมือแล้วก็มีดแบบนี้ ของเราก็จะใส่เป็นพริกสดนะคะ พริกสดก็จะมีสีเขียวสีแดงแล้วแต่ความชอบเลย ของเราจะใส่เป็นพริกแห้งด้วย เพราะเราชอบกินพริกแห้งมาก เวลาทำน้ำพริกจะรู้สึกว่ามันอร่อยแซ่บดี เนี่ยค่ะ มะอึกที่เราเพิ่งไปเก็บมา เราก็จะเอามาแช่น้ำแล้วก็ขูดขนของมันออกนะคะ ถ้วยใหญ่นี้ก็ใส่ประมาณแค่น่าจะสองลูกก็น่าจะได้แล้วค่ะ เพราะมันลูกใหญ่ นี่ก็ล้างให้สะอาดนะคะ อย่าให้มีขน แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ มาซอยชิ้นเล็กๆนะคะ นี่มันก็จะออกแบบเหลืองๆหน่อย จะออกเปรี้ยวๆ มะอึกนี้ถ้าใส่เป็นกับเขาเรียกอะไรอ่ะ น้ำชุบที่ว่าตำก็อร่อยนะคะ นี่เราก็จะใส่ไปเลย ใส่ไปสองลูกพอค่ะ แล้วก็ใส่เป็นเกลือนะคะ ใส่ตามความชอบเลย จะออกเค็มหรือว่าจะเค็มนิดหน่อย แล้วก็จะเป็นน้ำตาล แล้วแต่บางคนว่าจะชอบหวานหรือไม่หวานนะคะ ของเราก็ชอบให้มันแบบแหลมๆขึ้นมานิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นมะขามเปียก ของเราสูตรก็คือจะใส่เป็นมะขามเปียกด้วยค่ะ แช่ไว้ก่อน นี่ก็จะเป็นกะปิ อืม นี่จะเป็นกะปิของเกาะยาวนะคะ อร่อยมาก แล้วแต่ความชอบเลย ใส่มากใส่น้อย ตามความเข้มข้นของมัน นี่เราก็คือจะเป็นใส่เป็นมะนาว ของเราก็จะเป็นมะนาวผสมกับมะขามเปียก แล้วของเราก็จะบีบใส่กะปิ ให้มันหอมๆ บางทีถ้าเกิดว่าเรายังไม่ขยำก่อนนะคะ เราก็บีบใส่กะปิเอาไว้ให้มันออกแบบเปรี้ยวๆ นี่ก็จะเป็นปลาชิงช้าง หรือว่าปลากระตักนะคะ ที่เขาเรียกกัน ส่วนมากเขาจะเอามาตำก่อนนะคะ ไม่ต้องให้มันละเอียดมาก แต่ว่าของเราอ่ะ ก็คือจะชอบกินแบบ เป็นตัวๆ เราก็เลย ไม่ตำ แต่เราจะเอามาขยำ ให้มันแตกเองค่ะ ก็คือล้างให้มันสะอาดเลย แล้วก็ใส่ลงไป บางคนเขาก็ชอบใส่เป็นกุ้งแห้งนะคะ เอามาตำแบบไม่ต้องละเอียดมากก็อร่อยเหมือนกัน นี่ พอเราแช่ มะขามเปียกไว้แล้ว เราก็เอามาขยับ แล้วก็เทใส่น้ำไปเลย ใส่ให้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ มันจะได้ดูแบบข้นๆ นี่ ได้แล้ววัตถุดิบ แล้วก็ขยำเลยค่ะ ใส่น้ำพอขลุกขลิก ตามที่เราต้องการเลยนะคะ จะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ แล้วก็ค่อยปรุงเพิ่มเอา เราถนัดใช้มือนะคะ ไม่ถนัดใช้ ถุงมือ ก็ขยำขยำไปให้เกิดฟองค่ะ ก็ได้แล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ถึงเปรี้ยวหรืออะไรก็เติมได้เลยนะคะ ของเราก็ จะเน้นเปรี้ยวก็คือบีบมะนาวเพิ่มอีก นี่ก็ได้แล้วค่ะ น้ำชุบหยำมะอึก กินกับผักสด อร่อยฟินมาก